สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมาสอนวัดเส้นผ่านศูนย์กลางที่ระดับความสูงเกินเอื้อมนะคะ โดยใช้เครื่องมือ Penta prism โดยเครื่องมือ Penta prism เนี่ยจะมีส่วนประกอบที่เราควรจะรู้ 2 อย่างนะคะ ก็คือช่องส่องในการวัด โดยในช่องส่องเนี่ยจะมีเลนส์อยู่ด้านล่าง แล้วก็มีรูอยู่ด้านบนเอาไว้เราเล็งต้นไม้นะคะ แล้วก็มีสเกล โดยสเกลจะมีประกอบไปด้วย 2 ฝั่งก็คือฝั่งด้านบนจะมีหน่วยเป็นนิ้ว ฝั่งด้านล่างจะมีหน่วยเป็นมิลลิเมตรค่ะ แล้วก็จะมีแถบเอาไว้ให้เราเล็งนะคะ ตรงนี้จะสามารถขยับได้ ให้เรา เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะคะ โดยวันนี้พี่จะมาหาความโตของต้นไม้ต้นนี้ค่ะ ตรงความสูงที่แปะเทปเอาไว้นะคะ มาเริ่มหาความโตกันเลยค่ะ อันดับแรก จับ Penta prism ให้ตั้งขึ้นนะคะ โดยให้สเกลอยู่ด้านบน และช่องส่องอยู่ทางด้านซ้ายค่ะ จากนั้นทำการส่องเข้าไปค่ะ มองเข้าไปในช่องส่อง แล้วก็ทำการเลื่อนตรงนี้นะคะ เข้าออก เพื่อให้ ภาพเสมือนของต้นไม้นะคะ ที่อยู่ฝั่งทางด้านล่าง และภาพ ปกติของต้นไม้ที่อยู่ทางด้านบนนะคะ ให้ขอบของ ด้านขวาภาพของภาพเสมือนนะคะ ให้ชนกับขอบด้านซ้ายของต้นไม้ของภาพจริงค่ะ ตอนนี้ขอบด้านขวาของภาพเสมือนของพี่ชนกับขอบด้านซ้ายของภาพจริงแล้วนะคะ ก็ทำการอ่านค่าของสเกล จากทางด้านล่างค่ะ จะได้เท่ากับ 152 มิลลิเมตรค่ะ แสดงว่าจุดความสูงเกินเอื้อมของเรานะคะ มีความโตเท่ากับ 15.2 เซนติเมตรค่ะ